ฝึกงานสาขาการท่องเที่ยวและการโรงแรมค่ะ ก่อนอื่นที่เราคิดเป็นตัวแปรขึ้นมา มันจะได้กรอบแนวคิดในลักษณะของรูปแบบความสัมพันธ์ สักครู่นะคะ หายไปออกตรงนี้ค่ะ หายไป ค่ะพูดเลยนะคะ ค่ะ อันนี้คือเป็นกรอบแนวคิดค่ะ ก็จะมีในส่วนของตัวแปรที่จะศึกษาก็คือจิตบริการค่ะ จิตบริการเจตคติต่ออาชีพนะคะ การบริการการท่องเที่ยว สุขภาพจิตนะคะ อันนี้ในส่วนของในเรื่องของจิตใจนะคะ แล้วก็ในส่วนของสถานการณ์ก็จะมีในส่วนของเพื่อนสนิทนะคะ แล้วก็ประสบการณ์การทำงานบริการนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้คือเชิงสังคมนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเพศนะคะ ครอบครัวค่ะ ชาติพันธุ์นะคะ เพราะว่าที่วิทยาลัยแม่ฮ่องสอนเนี่ยจะมีนักศึกษากลุ่มชาติพันธุ์ที่หลากหลายนะคะ ก็เลยลองนำตัวแปรตัวนี้เข้ามาดูนะคะ แล้วก็ค่ะในส่วนของอายุด้วยนะคะ แล้วเราจะได้ผลของตรงนี้ก็คือพฤติกรรมการฝึกงานนะคะของนักศึกษาฝึกงาน แล้วก็ผลการเรียนนะคะ คือจะศึกษาในเชิงของความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างตัวแปรกับผลสัมฤทธิ์นะคะ คือประสิทธิภาพของการให้บริการของนักศึกษาฝึกงานนะคะ ค่ะสำหรับตัวแปรของเราตัวแปรแรกก็คือจิตบริการนะคะ ตัวแปรตามก็คือพฤติกรรมของการฝึกงานเนาะคำนิยามที่ให้ไว้ในส่วนนี้ก็คือจิตบริการหมายถึงนักศึกษาควรมีคุณลักษณะของผู้ทำหน้าที่นักบริการที่ดีตามหลักของ Service Mind นะคะ ซึ่งก็จะมีแต่ละคำคือในส่วนของมีลักษณะการบริการอย่างไรอย่างไร เช่นความยิ้มแย้มความกระตือรือร้นนะคะความประทับใจความสุภาพอ่อนโยนอย่างนี้เป็นต้นค่ะ แล้วก็เรามาลองเขียนข้อคำถามของแบบสอบถามนะคะ ก็ตอนแรกก็ทำซะหลากมิติเลยนะคะ ก็อาจารย์ว่าเอามิติเดียวก่อนก็ได้นะคะ ก็เลยลองมิติเดียวก่อนนะคะ ก็จะได้เป็นแบบอันนี้คือแบบสอบถามนะคะ แบบสอบถามของที่จะลองทำนะคะ ค่ะ อย่างเช่นอันแรกนะคะก็คือเรื่องของการยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ยนะคะ อย่างเช่นฉันรู้สึกมั่นใจเมื่อฉันได้ยิ้มแย้มเมื่อฉันได้ยิ้มให้กับลูกค้านะคะสองคือฉันทำงานบริการด้วยความกระตือรือร้นอย่างนี้เป็นต้นค่ะ อันนี้เป็น positive นะคะ แล้วก็อีกครึ่งนึงก็จะเป็นในลักษณะของ negative นะคะ คือไม่ค่ะสำหรับของค่ะดิฉันก็มีเท่านี้ค่ะ ก็คืออยากให้ทุกท่านให้คำปรึกษาค่ะเรียนเชิญค่ะ ข้อเสนอแนะ
มีไหม ไม่มีหิวข้าวพูดไม่ออก <laughs> อาจารย์ดูกรอบแนวคิดนิดหนึ่ง อันนี้ก้าวหน้ามากเลยนะอาจารย์ อันนี้ ก้าวหน้ามากเลยจริงๆก็มีกรอบแนวคิดเลยนะไปทำวิจัยได้เลยนะเนี่ย ก็คือกรอบแนวคิดดูชื่อเรื่องสิชื่อเรื่องบน ชื่อเรื่องก็คือรูปแบบประสิทธิภาพไม่มีการันนะ
ค่ะ
รูปแบบประสิทธิภาพการบริการประสิทธิภาพการบริการ คือการบริการอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะ ของใครของนักศึกษาฝึกงานสาขาการท่องเที่ยวและการโรงแรม เห็นไหมในโมเดลและเป็นโมเดลและเอาไปดูกรอบแนวคิด โมเดลของอาจารย์เนี่ยก็จะมี กรอบแนวคิดเนี่ยตัวแปรสำคัญที่สุดอยู่ทางขวานะตัวแปรตามนะ y นะ ก็คือพฤติกรรม สัมฤทธิ์ใช่ไหม
พฤติกรรมการฝึกงานค่ะ
พฤติกรรมการฝึกงานโอเคพฤติกรรมการฝึกงานสัมฤทธิ์ของคนอื่นพฤติกรรมการฝึกงานของนักศึกษา
แล้วก็ผลการเรียน
แล้วก็ผลการเรียนนะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะมี2ตัวแปรนะคือพฤติกรรมการฝึกงานเดี๋ยวมีตัวชี้ ตรงนี้จะมีตัวแปรตาม2ตัวก็คือพฤติกรรมการฝึกงานพฤติกรรมการปฏิบัติของเขาในการฝึกงานนั่นเองนะ ซึ่งคนที่จะตอบได้ก็คือ1ตัวเขาเองและ2คนที่ดูแลเขาขณะฝึกงานนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือผลสัมฤทธิ์ในการเรียนใช่ไหมผลสัมฤทธิ์ของการฝึกงานใช่ไหม
ค่ะ
เกรดการฝึกงานนั่นเองนะเกรดการฝึกงาน
ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ตัวแปรกลุ่มสถานการณ์เนี่ยก็ได้แก่อะไรบ้างอาจารย์นะจริงๆเขามี
ตัวแปรกลุ่มสถานการณ์คือ เพื่อนสนิทค่ะกลุ่มเพื่อนสนิทค่ะแล้วก็ประสบการณ์การ
เพื่อนสนิท นะ ประสบการณ์การเคยฝึกงานการทำงานบริการนะซึ่ง
ทำงานบริการ
อันนี้สองกรอบแล้วอาจารย์เนี่ยเป็นหลักการคิดง่ายๆนะในการเขียนกรอบแนวคิดการวิจัย กลุ่มนี้คือตัวแปรตามพวกนี้คือตัวแปรอิสระนะตัวแปรอิสระวิธีคิดง่ายๆก็คือ กลุ่มหนึ่งก็คือมันอยู่ภายในตัวของกลุ่มเป้าหมายก็คือลักษณะทางจิตนั่นเอง นะลักษณะทางจิตหนึ่งก็คือจิตบริการที่อาจารย์เขาสนใจอยู่เนี่ยเป็นตัวพระรองเลยนะตัวพระเอกอยู่นี่ตัวพระรองคือจิตบริการที่เขาสนใจแต่เขาสนใจสองตัวเนี่ยผมบอกไม่พอหรอก ถ้าศึกษาอย่างนั้นมันซิมเพิลเกินไปเพราะนั้นอาจารย์ต้องมาเป็นชุด มาเป็นชุดมาเป็นชุดเพื่อจะมาอธิบายตัวนี้นะ อันที่สองก็คือเจตคติต่ออาชีพ บริการ ท่องเที่ยวใช่ไหมเพราะนี่เป็นเรื่องของนักศึกษาบริการท่องเที่ยว
ค่ะ
นะ อันที่สามคือสุขภาพจิต ตัวนี้ก็สำคัญเจตคติต่ออาชีพเนี่ยมันน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับพฤติกรรม ที่เขาฝึกงานถ้าคนที่มีเจตคติไม่ดีเนี่ยไปเรียนตามเพื่อนหรือเรียนอย่างแกนๆเนี่ย มันก็เวลาฝึกงานก็ไม่ตั้งใจนะเนี่ยนี่คิดเอาเฉยๆก่อนต้องไปรีวิวนะแต่แล้วสถานการณ์เนี่ยก็คือมีเพื่อนใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าคบเพื่อนที่ พฤติกรรมลักษณะเพื่อนที่คบเนี่ย ถ้าเป็นเพื่อนที่ชอบเที่ยวชอบใช้เวลาไม่เป็นประโยชน์เพื่อนที่ไม่ใส่ใจ ในการเรียนอะไรเงี้ยนะ ตรงข้าม ถ้าเพื่อนที่ใส่ใจการเรียนเพื่อนที่ ไม่ชอบเที่ยวเตะเพื่อนที่มุ่งแต่มุ่งงานอะไรเงี้ยนะ มันก็น่าจะมีพฤติกรรมที่ต่างกันนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ
ตัวหนึ่งคือประสบการณ์การทำงานบริการ
ประสบการณ์การเคยทำงานบริการคนที่มีประสบการณ์ในการทำงานบริการนี้อาจจะมีผล ต่อการปฏิบัติในการฝึกงานของเขาใช่ไหม เช่นเขามีประสบการณ์อยู่เขาก็รู้พอเขาไปทำงานเขาเจองานเขาก็เข้าใจเลยเขาก็ทำได้ดีใช่ไหม แต่บางคนที่ไม่มีประสบการณ์ก็อาจจะเสียเปรียบนะส่วนตรงนี้เนี่ยอาจารย์เขามีตัวแปรสำคัญคือเชื้อชาติ เพราะเขาบอกว่าเขามีชาวเขามีอะไรอยู่เขาบอกตัวนี้ดี นะซึ่งตัวแปรในกลุ่มของชีวสังคมเนี่ย มันไม่ได้วัดเป็น อะไรเป็น ชุดๆของข้อความเหมือนพวกนี้นะพวกนี้ต้องมาเป็นชุดๆข้อความอันนี้แต่ละตัวแปรในนี้วัดแค่ข้อเดียว เช่นเพศ ก็ชายหญิงใช่ไหม อะไรอ่ะ
อายุ
ไอ้ที่ชาวเขาชาวอะไรเขาเรียกอะไร
ค่ะคือชาติพันธุ์
ชาติพันธุ์ก็ อะไรไทยพื้นราบไทยชาวเขาอะไรเงี้ยนะไม่รู้อาจารย์ใช้คำไหนที่เหมาะสมนะเนี่ยก็อย่างเงี้ยตัวเนี้ย ตัวแปรหนึ่งก็ถามข้อเดียวข้อเดียวส่วนตัวนี้ก็เป็นเครื่องมืออีกเครื่องหนึ่งที่จะสร้าง ถ้าอาจารย์ทำวิจัยโดยใช้โมเดลนี้นะ ถ้าทำวิจัยโดยใช้โมเดลนี้แล้วสร้างเครื่องมือให้ดีโดยทั้งตัวแปรตามและตัวแปรอิสระเนี่ยสร้างเครื่องมืออย่างมีมาตรฐานนะแล้วเก็บข้อมูล วิเคราะห์ ทำรายงานให้ดีได้มาตรฐานนะ อันนี้เป็นงาน ชิ้นดีมากเลย นะอันนี้น่าสนใจ แล้วตัวแปรตามอย่าเล่นตัวเดียวนะคือเดี๋ยวนี้วิจัยถ้าเล่นตัวแปรตามตัวเดียวมันก็ยัง ไม่เข้มข้น ต้องเล่นตัวแปรตามสองตัวนะครับแต่สองตัวที่ใกล้กันอย่างเช่นเรื่องของ พฤติกรรมการปฏิบัติงานกับ GPA อย่างเงี้ย นะมันจะค่อนข้างใกล้กันอันนี้ใกล้กันเนี่ยมันจะดีตรงที่ว่าถ้าไม่เจออีกตัวอาจจะเจออีกตัวหรือเจอทั้งสองตัว ใช่ไหมไม่ใช่ไม่เจอแล้วก็หมดเลยถ้ามีตัวเดียวไม่เจอหมดเลยนะอันนี้เขา ควรจะศึกษาอย่างนี้แล้วก็สถิติมันก็ สามารถทำให้วิเคราะห์อย่างนี้ได้ มีใครจะให้ข้อคิดเพิ่มเติมไหมสำหรับ ท่าน กลุ่มนี้ มีไหมครับ ไม่มีนะ ไม่มีก็อาจารย์หาเจอไหม ไม่เป็นไรหรอกผมว่าเขาเข้าใจแล้วล่ะนะอาจารย์เข้าใจแล้วเดี๋ยวอาจารย์ไปทำของอาจารย์ให้สมบูรณ์นะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ก็เป็นการ เริ่มต้นที่ดีอาจารย์จะเห็นว่าการสร้างเครื่องมือเนี่ย ไม่ใช่ใครๆก็ทำได้นะ ใช่ไหมหลายๆท่านก็เรียนจบปริญญาโทปริญญาเอกมามันไม่ใช่ใครๆก็ทำได้แต่มันเป็นเรื่องที่ต้องเป็นศาสตร์และเป็นศิลป์ด้วย เป็นศิลป์ด้วยนะแม้แต่ที่ว่าเนี่ยที่อาจารย์ทักเนี่ย เขียนข้อความอย่างเงี้ยแล้วสเกลอย่างเงี้ย มันไม่น่าได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันต้องปรับอีกแล้วต้องปรับอีกแล้วจะเขียนยังไงใช่ไหมเนี่ยมันเป็นศิลป์ด้วยเพราะฉะนั้น ไม่ใช่รู้แค่อะไรวิธีแล้วทำได้อาจารย์ไอ้พวกสูตรอาหารทั้งหลายที่เขาชอบไปซื้อมาทำ อาจารย์ผู้หญิงคงจะทราบดี ถ้าทำตามสูตรนั้นแล้วอร่อยไหม ไม่มีทางหรอกนะ มันมีศิลป์มันมีเคล็ด มันมีเคล็ดเขาไม่ได้ปล่อยเคล็ดมาหมดใช่ไหม เนี่ยผมเคยช่วยแฟนผมทำอาลัวนะอาจารย์ ทำไปเถอะ โอ้โห ทิ้งไปไม่รู้จะเท่าไหร่ บางทีมัน อ่อนในนอกมันไม่แข็ง บางทีมันแข็งนอกข้างในมันแข็งด้วยอาลัวนี่มันต้องแข็งนอกอ่อนในใช่ไหม ไม่ได้หรอกครับ ไม่ได้ แล้ว ต้องไปหาเกจิ เขาถึงจะ บอกเคล็ดให้นะไม่มีทางหรอกดังนั้นคุณไปหาสูตรมาทำไม่มีทางนะอันนี้ก็เหมือนกันนะเหมือนกันเพราะฉะนั้น เนี่ยอันนี้มันก็เป็นทั้งศาสตร์และศิลป์เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็รู้ศาสตร์ไปพอสมควรคราวนี้ศิลป์เนี่ย อาจารย์ก็ต้องไปแสวงหาเพิ่มเติมศิลป์ก็ได้จาก ของเราในนี้ส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งที่เราช่วยกันเนี่ยแต่ว่าต้องไปแสวงหาเพิ่มเติมแล้วก็ ไปทำเยอะๆไปผ่านการวิพากษ์วิจารณ์เยอะๆ แล้วอาจารย์ก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะ นี่แค่เครื่องมืออย่างเดียวนะ ถ้าเจ็ดห่วงเนี่ย จะหายห่วงเลย <laughs> หายไปทุกห่วง <laughs> นี่แค่ห่วงเดียวนะ โอเคงั้นเราไปทานข้าวแล้วเดี๋ยวบ่ายขึ้นมาผมจะพูดเรื่องการวิเคราะห์คุณภาพ นะครับ